10 นิ้วของกระผมขอพนมก้มกราบสวัสดีครับตรวจผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่7ธันวาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลย์ทุกงวดนะครับผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่7ธันวาคมครับเลข3ตัวบนออก827 827เลข2ตัวล่างออก29 2 9 2 9ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่7ธันวาคมครับเลข3ตัวบนออก827 827เลข2ตัวล่างออก29 2 9 2 9ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่7ธันวาคมครับเลข3ตัวบนออก827 827เลข2ตัวล่างออก29 2 9 2 9ฟังอีกครั้งนะครับ